ช่วงปีใหม่เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนอาศัยจังหวะนี้ในการที่จะวางเป้าหมายให้กับชีวิตค่ะ หลายคนก็จะประกาศผ่านโซเชียลของตัวเองนะคะ ว่าปีใหม่นี้ฉันตั้งใจจะทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าการประกาศผ่านโซเชียลก็จะได้มีคนมาเป็นสักขีพยานให้กับคุณนะคะ ว่าคุณทำได้ทำไม่ได้ยังไงนะคะ หรือบางคนอาจจะวางเป้าหมายแบบ รู้เองนะวางเป้าหมายว่าตัวเองจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ อาศัยช่วงเวลาของเทศกาลปีใหม่ วางเป้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อหวังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองค่ะ หลายคนก็จะวางเป้าเช่น มีเป้าหมายด้านสุขภาพเนาะอย่างอายุเยอะๆอย่างนี้เนี่ยเรื่องสุขภาพนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เมื่อก่อนตอนยังเป็นเด็กๆวัยรุ่นอาจจะมีเรื่องอื่น แต่ตอนนี้สุขภาพสำคัญที่สุดก็อาจจะมีการวางแผนวางเป้าเอาไว้ว่าฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้ วางเป้าที่จะลดไขมันให้ได้ ลดน้ำตาลให้ได้ ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ ก็วางเป้าหมายกันไป บางคนมีเป้าหมายด้านหน้าที่การงานนะคะ ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองก็อยากจะวางเป้าหมายเอาไว้ว่าฉันจะไปลงคอร์สพัฒนาตัวเอง up skill reskill เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้นเผื่อจะได้มีโอกาสในหน้าที่การงานมากขึ้น หรือบางคนอาจจะใช้โอกาสนี้ในการวางเป้าหมายด้านการเงินค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ กับการบริหารจัดการของด้านของการเงิน เมื่อก่อนคนไทยอาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจกับเรื่องของการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลมากนัก เราไม่ค่อยมีการเรียนรู้ในเรื่องนี้ แต่ว่าระยะหลังๆ คนไทยแสวงหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากขึ้น เรามีโค้ชการเงินมากขึ้น ออกมาให้คำแนะนำกับเรื่องของการลงทุนกับเรื่องของการจัดการเรื่องหนี้สิน เรื่องของการลงทุนในรูปแบบต่างๆนะคะ เรื่องของการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคล และที่สำคัญยุคนี้ก็เป็นยุคที่คนไทยมีหนี้สินกันเยอะมากนะคะ จากตัวเลขของ หนี้ภาคครัวเรือน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครวางเป้าหมายในเรื่องของการเงินเอาไว้ในปีนี้ วันนี้มีเรื่องราวของนักข่าวสาวคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ ฉันอ่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมีแรงบันดาลใจมากเลยอะรู้สึกว่ามันเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจ เป็นกระบวนการที่น่าสนใจ นักข่าวสาวคนนี้ชื่อว่าเมซี่โบวิงดอนค่ะ เป็นนักข่าวฟรีแลนซ์นะคะ สายแฟชั่นนะ เป็นนักข่าวสายแฟชั่น เป็นชาวต่างชาติ อยู่ที่ประเทศอังกฤษ อายุเพียงแค่ 31 ปีเท่านั้นเองค่ะ เธอมีแผนแล้วก็มีการวางเป้าหมาย อันนี้เป็นเป้าหมายเมื่อตอนช่วงต้นปี 2024 ที่ผ่านมา แล้วก็เธอวางแผนเอาไว้เนี่ยว่าเธอจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จใน 1 ปี ให้เสร็จสิ้น แล้วก็มาดูว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตของเธอบ้างจากเป้าหมายที่ว่า เป้าหมายอันนั้นก็คือการท้าทายว่าเธอจะเป็นปีแห่งการงดใช้จ่ายสิ่งของที่ไม่จำเป็นตลอดทั้งปีค่ะ หรือเรียกว่า no spend year คือปีนี้จะเป็นปีที่เราจะไม่ใช้จ่ายสิ่งของที่มันไม่จำเป็นเลย และปรากฏว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย ใน Google นะคะ ใน Google ในช่วงปี 2022 ถึง 2023 มีการค้นหาว่า No Spend Year ใน Google เพิ่มขึ้นถึง 50% หรือแม้แต่ Hashtag No Spend Year บน TikTok ก็มียอดวิวหลายล้านครั้ง แปลว่าคนเริ่มหันมาวางเป้าหมายในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมากขึ้น เห็นคุณค่าและความสำคัญกับเรื่องของเงินมากขึ้นเพราะอะไร ในต่างประเทศปัญหาเงินเฟ้อ ปัญหาข้าวของราคาแพง แล้วก็ปัญหาอีกหลาย ๆ อย่างค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูงมาก เลยทำให้คนในยุคนี้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ เมซี่โบวิงดอนเธอก็ ทำภารกิจนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งพอมันครบ 1 ปีเนี่ย ถอดบทเรียนออกมาแล้วมันน่าสนใจมากค่ะว่าบทเรียนที่เธอได้รับตลอด 1 ปีนั้น มันสร้างการเปลี่ยนแปลงสำคัญให้กับชีวิตของเธอ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นจุดเปลี่ยน ที่สำคัญของชีวิตกับเรื่องของการมองชีวิตอะค่ะ อีกหลาย ๆ แง่มุมจากการลดการใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น เล่าให้ฟัง คือจุดเปลี่ยนของเมซี่เนี่ยนะคะ เธอค้นพบจุดเปลี่ยนสำคัญนี้และทำให้เธอเกิดแนวความคิดนี้ขึ้นมาจากการที่เธอเนี่ยไปค้นตู้เสื้อผ้า แล้วก็ไปพบเสื้อผ้าที่แบบ ไม่เคยหยิบเอามาใส่เลยอะ่ะคุณผู้ชมมีไหม สาวๆบางคนเนี่ยชอบซื้อเสื้อผ้าเนาะแล้วก็ซื้อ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 แล้วก็สุ่มสุ่มสุ่มเอาไว้ในตู้อ่ะบางครั้งยังไม่ทันแกะออกจากห่อพลาสติกเลย บางครั้งก็ยังมียี่ห้อติดอยู่เลย แทบจะไม่ได้หยิบออกมาใส่เลย หลายตัวมีป้ายราคาติดอยู่ นอกจากนี้นอกจากพบเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่อยู่ในตู้แล้ว ยังมีใบเสร็จจากร้านอาหารหลายแห่งที่มันดูฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นค่ะ เขาถึงบอกว่าเวลาที่เราจะควบคุมการใช้จ่ายเนี่ย ให้เราลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆอะค่ะ ว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราจ่ายไปกับเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเราทำบัญชีรายจ่าย เราจะรู้เลยว่าในแต่ละเดือน เราเสียเงินไปกับเรื่องที่มันค่อนข้างจะไร้สาระไปหลายอย่างเหมือนกัน คนที่เขาต้องการจะควบคุมการใช้จ่าย ก็เลยพยายามจะฝึกตัวเองว่า ตนเองจะต้องทำบัญชีรายรับแล้วก็รายจ่ายง่ายๆ เพราะเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันในการที่จะช่วยคุณจดได้แบบง่ายมากๆ แล้วมันก็ทำให้เราสามารถรับรู้ได้ว่าในแต่ละวันนั้นเราใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง นะคะทีนี้กลับ มาที่เรื่องของเมซี่นะคะ คือเมซี่พอพบว่ามันมีหลายอย่างมากที่เป็นการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย มันก็เลยเกิดความรู้สึกผิดค่ะ แล้วก็ตำหนิตัวเองว่าอุ๊ยทำไมฉันแบบเป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้ พร้อมกับความตระหนักว่าการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย และเป็นการใช้จ่ายด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ มันเป็นสิ่งที่ซ้ำเติมปัญหาด้านการเงินของเธอมาโดยตลอด เธอก็รู้สึกว่าถ้าฉันไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยขนาดนี้ คงไม่ต้องทำงานหนัก คือคุณนึกออกถึงความเชื่อมโยงเนาะ คือพอมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อเอาเงินไปจ่ายกับสิ่งต่างๆเหล่านี้และพอเราทำงานหนักมากขึ้นเราจะเกิดภาวะเบิร์นเอาท์อะค่ะ สมัยนี้เขาจะพูดถึงภาวะเบิร์นเอาท์กันมากขึ้นนะรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องของการทำงานหมดไฟในการทำงาน มันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันเธอก็เลยตัดสินใจ สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยโจทย์ที่ท้าทายมากๆในตอนปี 2024 ว่าเธอจะทำ No Spend Year ค่ะก็คือปีแห่งการงดใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นตลอดทั้งปี โดย เธอเนี่ยเป็นนักข่าวฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ การเป็นคนทำงานฟรีแลนซ์รายได้มันจะไม่แน่นอนค่ะและก็มักจะได้รับเงินช้า คือถ้าไม่ได้เป็นฟรีแลนซ์ประจำหรือบริษัทมีปัญหา อะไรเนี่ยก็เงินก็จะออกช้าอยู่เป็นประจำแล้วประเด็นเนี้ยมันก็จะกระทบกับเรื่องของการเงินของเธอพอสมควรนะคะและก็นอกจากนั้นค่าใช้จ่ายที่อังกฤษ คุณก็คงจะรู้ดีว่าค่าครองชีพก็สูงด้วยปัญหาเงินเฟ้อด้วยข้าวของก็แพงขึ้นด้วยค่าเดินทางค่าบริการต่างๆรวมถึงอาจจะมีค่าอะไรที่ไม่คาดคิดแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องจ่าย ที่เธอจะต้องจ่ายไปเช่นเธอยกตัวอย่างค่าซ่อมบ้านอย่างเงี้ยที่ไม่คาดคิดแล้วมันก็ใช้เงินไปเยอะเหมือนกันมันก็เลยทำให้ไปกระทบกับเงินเก็บที่ค่อยๆร่อยหรอลงไปเรื่อยๆมันก็เลยเกิดวงจรอุบาทของการใช้จ่ายค่ะวงจรอุบาทที่ว่าคืออะไรพอคุณ ใช้เงินจนหมดเงินในแต่ละเดือนที่ใช้หมดคุณก็ไปเอาไปเจียดไปเปิดเอาเงินเก็บอะ เอามาใช้พอเงินเก็บหมด ใช้จากไหนคะบัตรเครดิตค่ะก็รูดจากบัตรเครดิตแล้วก็ใช้คืนบัตรเครดิตเมื่อได้รับเงินซึ่งแน่นอนว่าถ้าจ่ายล่าช้าหรือจ่าย ขั้นต่ำคุณก็ต้องมีดอกเบี้ย มันก็จะเกิดกลายเป็นดินพอกหางหมูแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะมันเลยทำให้เกิดความวิตกกังวลทางการเงินอย่างหนักนะคะถึงแม้ว่าคือที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะคือที่บ้านเนี่ยก็คือ ที่บ้านที่อยู่ก็คือจ่ายกับแฟนไม่ได้มีหนี้สินอะไรแต่มันมีภาระค่าใช้จ่ายหลายอย่างในชีวิตที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเครียดกับการที่จะต้องหาเงินมาเพื่อที่จะมาตอบสนองต่อการใช้จ่ายต่างๆเหล่านั้น 1 มกราคม 2024 เมซี่ก็เลยตัดสินใจตัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่ไม่จำเป็นค่ะคือเรียกว่าค่อนข้างที่จะแบบ หักดิบอยู่พอสมควรนะเหลือเพียงค่าใช้จ่ายพื้นฐานเท่านั้นเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าผ่อนบ้านนะคะโดยเธอบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย มาจากความกังวลใจด้านการเงินของตัวเองคือไม่ได้มาจากกระแสของสังคมอย่างที่ฉันบอกว่าช่วงปี 2 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้ hashtag no spend year ก็เป็นที่พูดถึงกันมากคนมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันมากแต่สำหรับตัวของเธอเองเนี่ยเธอ กังวลกับค่าใช้จ่ายของตัวเองมากกว่าก็เลยเริ่มต้นในการ challenge ตัวเองด้วยการทำภารกิจนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ท้าทายตัวเองในปีนี้ นิสัยการใช้จ่ายแบบเดิมอาจทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ทางการเงินที่ร้ายแรง จนอาจจะไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายที่จำเป็น หรือชำระบัตรเครดิตได้ คือมองเห็นอนาคตว่าถ้ายังคงมีลักษณะรูปแบบการใช้จ่ายด้วยอารมณ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันจะส่งผลกระทบแน่นอนต่อสุขภาพทางการเงินของเธอนะคะ เธอทำอะไรบ้าง เธอไปยกเลิกสมาชิกฟิตเนสค่ะ คลาสพิลาทิส คุณมีไหมคะ บางคนมีแล้วไปออกทุกวันเป็นกิจวัตร อันนี้ก็ชื่นชม แต่บางคนไปสมัครแล้ว ไม่เคยไปเลย หรืออาจจะไปแค่ครั้งแรกๆนะคะ แต่หลังจากนั้นก็หลงลืมไป แล้วก็ไม่ได้ไป แต่ว่าเขาตัดเงินทุกเดือนทุกเดือน คุณมีแบบนี้บ้างไหม สมาชิกโรงภาพยนตร์ อันนี้ของเธอนะ แล้วก็บริการสตรีมมิ่งต่างๆ หลายคนแบบถ้ามารวมแล้วนะ พวกบริการสตรีมมิ่ง Netflix Disney อุ้ยเยอะแยะมากมาย รวมๆแล้วเนี่ยเดือนเดือนนึงก็อาจจะตกเป็นหลายพัน เธอก็ยกเลิกเลยนะคะ บริการสตรีมมิ่งต่างๆ หรือแม้แต่รถยนต์เธอขายเลยค่ะ เธอขายรถยนต์เพื่อประหยัดค่าน้ำมันแล้วก็ประกันรถ เวลาเราซื้อรถเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียว ไม่ได้มีแค่ค่าผ่อน แต่จะมีค่า maintenance ด้วย แล้วก็ค่าประกันที่แต่ละปีก็ต้องจ่าย แล้วก็รวมถึงงดซื้อของที่ไม่จำเป็น กาแฟ หรือขนมที่เคยซื้อกินตามอารมณ์ความรู้สึก หรือที่ผ่านมาต้องไปทำเล็บในร้านราคาแพงๆ อาหาร Delivery นะคะ หรือมื้ออาหารที่ฟุ่มเฟือย มื้ออาหารที่มันแบบเกินความจำเป็น แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการช้อปปิ้งตามอำเภอใจ คำว่าช้อปปิ้งตามอำเภอใจหมายความว่ายังไง หมายความว่า สาวๆเป็นนะ เวลาคุณเครียดอ่ะ คุณแบบ รู้สึกว่าฉันอยากจะช็อปอ่ะ <laughs> แล้วก็รูดแล้วรู้สึกว่าสบายใจ แล้วค่อยมา ปวดหัวตอนที่บิลค่าบัตรเครดิตมาอีกทีนึง แต่ตอนที่จ่ายไปเนี่ย จ่ายไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกของความเครียด เธอก็เป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ เธอตัดค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ว่ามาออกหมดเลย ในช่วงแรกๆ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้รู้สึกว่ายากลำบากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเธอทำงาน work from home ด้วย การทำงานที่บ้านช่วยลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เช่นพวกของค่าอาหารกลางวัน เพราะเวลาถ้าไปทำงานข้างนอกเนี่ยต้องจ่ายค่าอาหารกลางวันนอกบ้านด้วย รวมถึงค่าเดินทาง แล้วก็รวมถึงเวลาทำงาน บางคนเนี่ยทำงานที่บ้านไม่ได้นะคะ ต้องแบกโน้ตบุ๊กไปทำงานร้านกาแฟ พอไปทำงานร้านกาแฟเขาไม่ให้คุณนั่งฟรีใช่ไหมคะ คุณก็ต้องจ่ายค่ากาแฟ จ่ายค่าขนมนะคะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น เธอก็ ตัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นออก หรือลดการประชุมในลอนดอนเพื่อประหยัดค่าเดินทางไปกลับประมาณ 10 ปอนด์ หรืองดซื้อของขวัญให้เพื่อน โดยใช้วิธีการ นัดเพื่อนมาทานข้าวกันเลี้ยงวันเกิดแทนการซื้อของขวัญแบบนี้เป็นต้น แต่ ความท้าทายสำหรับตัวเธอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของการควบคุมนิสัยการช้อปปิ้งค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าเธอเป็นนักข่าวสายแฟชั่นแล้วก็ความงามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รักในเรื่องของแฟชั่นก็ต้องจ่ายต้องซื้อต้องอัปเดตเทรนด์อยู่ตลอดเวลาและที่ผ่านมาเธอก็มีค่าใช้จ่ายกับเรื่องนี้เยอะมาก ในวันเมื่อก่อนเวลาที่รู้สึกแย่ๆหรือเบื่อๆก็มักจะหาข้ออ้างในการซื้อของหรือช้อปปิ้งเพื่อให้รางวัลกับตัวเองค่ะแต่ความสุขเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้นนะคะแต่หลังจากนั้นมันก็นำมาซึ่งความรู้สึกผิดแล้วก็ความเครียดเพราะว่าจะต้องหาเงินมาจ่ายให้กับอารมณ์ชั่ววูบตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อควบคุมการใช้จ่ายเธอก็เลยใช้วิธีการแบบนี้ค่ะสร้างรายการสิ่งของที่เธออยากได้อะไรบ้างในจังหวะเวลานั้นเช่น ฉันอยากได้จังเลยอยากได้รองเท้าผ้าใบคู่นี้จังเลยอยากได้ครีมบำรุงผิวอยากได้สกินแคร์ชุดนี้จังเลยอยากได้ชุดชั้นในอยากได้เสื้อตัวนี้อยากได้เครื่องซักผ้าอยากได้ตู้เย็นอันนี้จังเลยอยากได้ไอ้นั่นไอ้นี่จังเลย list เอาไว้ค่ะ แล้วถ้าหากว่าผ่านไปหลายเดือน คุณยังต้องการสิ่งเหล่านั้นอยู่อันนั้นน่ะถึงค่อยมาพิจารณาว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อแต่เชื่อไหมคะว่าสุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปของเหล่านั้นเนี่ย มันก็แบบกลายเป็นของที่แบบเอ้ยจริงๆฉันก็ไม่ได้ต้องการมันนี่หว่าแต่หลายครั้งที่เราซื้อของเหล่านั้นตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนั้นค่ะว่าเราอยากได้เราอยากจะมีและเราจำเป็นต้องมีแต่พอมาซื้อมาไว้จริงๆมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรได้อย่างเต็มที่มากนักวิธีการก็คือ list เอาไว้ก่อนแล้วปล่อยเวลาให้ผ่านพ้นไปค่ะสัก1อาทิตย์หรือ1เดือนก็ได้นะคะแต่ต้องอดทนนะอดทนแล้วลองดูว่าเมื่อเวลาผ่านพ้นไป1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยคุณยังต้องการสิ่งเหล่านั้นอยู่หรือไม่ จากที่อยากได้ก็ซื้อแต่ตอนนี้ก่อนจะซื้ออะไรคิดหลายตลบมากนะคะเช่น สิ่งของที่คุณอยากได้เนี่ยมันมีของที่คล้ายๆกันอยู่หรือเปล่า และถ้าเราซื้อมาแล้วเราจะใช้บ่อยแค่ไหนจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเราไหมเป็นประโยชน์กับสุขภาพของเราไหมเป็นประโยชน์กับบ้านของเราหรือเปล่าคุ้มค่ากับการใช้งานหรือไม่หรือเรามีความสามารถในการใช้จ่ายไหมแต่การหาเหตุผลที่ว่ามาเนี่ยต้องเป็นการหาเหตุผลภายใต้ การที่ไม่เข้าข้างตัวเองอะค่ะ เพราะหลายครั้งเวลาที่เราอยากได้อะไรเรามักจะหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองว่าฉันจำเป็นต้องมีมันถ้าไม่มีมันเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆแต่พอเราได้มาจริงๆปุ๊บเนี่ยหลายคนบอกเอ้าไม่เห็นฉันจะต้องใช้มันเลยหรือว่าเอ้าฉันมีของแบบนี้อยู่แล้วนะคะต้องพิจารณาด้วยใจที่เป็นธรรม แล้วก็ในตอนแรก เธออาจจะคาดหวังว่าจะมีเงินเก็บก้อนใหญ่ ตอนสิ้นปีแล้วก็อาจจะซื้อของแบรนด์เนมเพื่อจะได้เป็นรางวัลให้กับตัวเองในความแบบพยายามความตั้งใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย เมื่อเวลาเธอทำภารกิจเหล่านี้ ความคิดของเธอก็เปลี่ยนด้วยนะคะ ความสนใจในการที่จะให้รางวัลกับตัวเองเป็นวัตถุลดลง แทนที่ด้วยการให้ความสำคัญกับการลงทุนในสุขภาพแล้วก็อนาคตมากกว่า คือพอมันถึงช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะ มันเกิดความรู้สึกที่ว่า ฉันอยากให้เงินที่ฉัน เก็บหอมรอมริบมาได้ตรงเนี้ยเอาไปต่อยอดให้มันงอกเงย จากการเอาไปลงทุนหรือว่าเอาไปลงทุนในเรื่องของสุขภาพ หรือการลงทุนให้มันงอกเงยมากกว่าที่จะเอาเงินเหล่านั้นไปซื้อของที่เป็นแบบของแบรนด์เนมซึ่งราคามันสูงมากๆ และมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกินความจำเป็น เมื่อถึงจุดหนึ่งอะซึ่งเธอเรียนรู้ได้จากการทำภารกิจนี้นะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะเธออยู่กับแฟน แรกๆที่ทำภารกิจอันนี้เนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดเวลาที่พบว่าแฟนสั่งอาหาร Delivery ในราคาที่ค่อนข้างแพงแล้วก็แพงเกินความเป็นจริงนะคะทั้งๆที่วางแผนเรื่องอาหารการกินเอาไว้ทุกอย่างแล้วให้มันอยู่ภายในสิ่งที่ตีกรอบวางเรื่องค่าใช้จ่ายเอาไว้ แต่เหตุการณ์เหล่านี้ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งเธอบอกว่าเฮ้ยมันดีนะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่จะได้เปิดอกพูดคุยเรื่องนี้กับแฟนกับคู่ชีวิตของเธอค่ะว่าให้เรามีเป้าหมายทางการเงินร่วมกัน และก็ทำให้เธอเริ่มสะท้อนถึงเป้าหมายในชีวิตของเธอแล้วก็ทำให้คู่ชีวิตหรือว่าแฟนของเธอเนี่ยได้รับรู้เรื่องนี้ด้วยกันและมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะกับการที่คู่สามีภรรยาหรือคนที่เป็นแฟนกันจะได้มีโอกาสในการที่จะได้เปิดใจคุยเรื่องของเป้าหมายทางการเงินร่วมกันแล้วก็ ทำมันไปด้วยกันนะคะเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นๆเพราะว่าเป้าหมายสำคัญคนเป็นสามีภรรยากันเนี่ยก็คือ ถ้ามันมีเป้าหมายเดียวกันมันจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะโดยเธอบอกว่าตอนที่ใกล้จะครบ1ปีแล้วเนี่ยนะคะกับภารกิจนี้เมซี่เล่าว่าแม้จะไม่ได้เงินเก็บได้มากอย่างที่หวังแต่มันก็ประหยัดได้หลายพันปอนด์ค่ะแล้วเงินที่ประหยัดได้เนี้ยมันก็นำไปสู่การเอาไปใช้ในการซ่อมแซมบ้านหรือเอาไปใช้จ่ายในค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วก็รวมถึงอาจจะไปลงในทริปของลิสที่ต้องการแบบอยากจะไปเที่ยวช่วงปลายปีอย่างเงี้ยนะคะเงินก็จะไปอยู่ตรงนั้นคือเรียกว่าถ้าหากว่ายังใช้ชีวิตแบบเดิมเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงมากกว่านี้ก็ได้แล้วก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของการเป็นหนี้สินแต่ว่าการประหยัดตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะไปช่วยเติมเต็มตรงนี้ได้นะคะเธอบอกว่า สิ่งสำคัญของการทำภารกิจนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องของจิตใจค่ะ ก่อนหน้านี้ ฉันมักจะซื้อของเพราะความเบื่อหรือต้องการความสุขชั่วขณะ แต่ตอนนี้ฉันพบความสุขที่เรียบง่าย เธอเล่าว่าการได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่รัก อาหารที่ทำเอง หรือว่าการสนทนาที่มีความหมาย กลับให้ความสุขที่ยั่งยืนมากกว่า เพราะว่าการทำภารกิจนี้เนี่ยทำให้เธอได้เรียนรู้ค่ะ ว่า คือปีแห่งการไม่ใช้จ่ายมันทำให้เธอได้เรียนรู้ที่จะเลือกในการที่จะ เลือกสรรในการใช้ชีวิตนะคะ อย่างเมื่อก่อนจะไปปาร์ตี้ไป hang out ไปอะไรกับเพื่อนๆบ่อยๆ แต่พอมีภารกิจนี้แล้วเธอเรียกว่าเธอเข้มแข็งมากนะคะ เธอเข้มแข็งและเธอมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก มันทำให้เธอรู้สึกว่างานไหนเป็นงานที่ควรจะไป งานไหนที่เป็นงานที่ไม่ต้องไปก็ได้ และมันทำให้เธอได้เห็นว่าชีวิตเนี้ย มันมีสิทธิ์ในการที่จะเลือก ใช้ชีวิตแล้วก็อยู่กับคนที่รักได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ตระหนักได้ว่าใครคือคนที่เต็มใจจะลงทุนทั้งเวลาแล้วก็พลังงานไปเพื่อกับคนคนนั้น แล้วก็เรื่องราวแบบไหนที่ไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับพวกมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากเรื่องของการทำภารกิจนี้นะคะ โดย เธอก็บอกว่าสำหรับใครที่คิดกำลังจะเริ่มต้นทำ No Spend Year อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดเงิน แต่เป็นการปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเงินและความสุขในชีวิตค่ะ บางทีคุณอาจจะค้นพบว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตกลับเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อเลยก็ได้ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ฉันอ่านแล้วรู้สึกว่า มีพลังนะคะ มีแรงบันดาลใจ เพราะว่ามันเกิดมาจากประสบการณ์ตรง ของนักข่าวคนนี้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็น่าสนใจในการที่เราจะ challenge ตัวเองเหมือนกัน แต่ว่า คือสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะสุดโต่ง ไม่เรียกว่าสุดโต่ง เขาเรียกว่าเป็นแบบหักดิบนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัด ทุกอย่างออกไปเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องหักดิบขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามีการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินที่ละเอียดมากขึ้น รวมถึงพิจารณาว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่มัน เกินความจำเป็นกับชีวิต เป็นสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยกับชีวิตแล้วเราตัดมันไปได้เนี่ย อันเนี้ย น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการได้ทำภารกิจอันนี้นะคะ แล้วเมื่อเวลาผ่านพ้นไป1ปี คุณก็อาจจะได้อะไรมากกว่าแค่เงินที่ประหยัดเหมือนกับที่ นักข่าวคนนี้ได้รับก็ได้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ และมันก็นำมาซึ่งความเครียดหลายอย่างกับชีวิต พอเราต้องใช้เงินแล้วเราหาเงินไม่พอ เราก็มีหนี้ใช่ไหมคะ พอมีหนี้ปุ๊บเราก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น พอเราทำงานหนักมากขึ้น สุขภาพเราก็จะแย่ พอสุขภาพแย่มันไม่มีอะไรดีทั้งนั้นนะคะ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านในการเริ่มต้นทำภารกิจอะไรบางอย่าง อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ เพราะเราหวังว่าปีใหม่นี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของคุณผู้ชมในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่